สวัสดีครับสมิธออโตพาร์ทครับวันนี้แนะนำอะไหล่นะครับของชุดระบบควบคุมเกียร์นะครับเอ่อ selematic MG สาม นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อมอเตอร์มอเตอร์ปั๊มนะครับมอเตอร์แรงดันนะครับชุด selematic นะครับ MG สาม นะครับ อันนี้เป็นของถอดนะครับ อันนี้ผมเอาเข้ามาจากต่างประเทศนะครับไม่ได้ของที่ถอดที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็อีกหน่อยผมจะมีแต่ในส่วนของ ที่เป็นของใหม่นะครับของใหม่นะครับแต่เป็น ของจีนนะครับที่ในส่วนของเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็ส่วนหัวท่านก็ใช้ของของเดิมนะครับได้นะครับ อันนี้คือมอเตอร์แรงดันเนาะนะครับในส่วนของที่สองก็คือ แอ็คคุมมูเลเตอร์ นะครับ ของ MG สาม นะครับ ลูกมันจะเล็กกว่าของโปรตอนหน่อยนะครับ สังเกตได้ง่ายๆคือหัวมันจะตรง ตรงนี้ครับแกนมันจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ว่ารูมันจะเล็กนะครับรูมันจะประมาณนี้นะครับลูกจะเล็กๆหน่อยนะครับ ก็นะครับอันนี้คนของใหม่นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ